ในวันนี้พวกเราทั้งหลาย ได้มาประชุมกัน โดยเฉพาะพระภิกษุสามเณร ก็มีโอกาสอันดี ในการที่เราทั้งหลาย ได้เข้ามาบรรพชาอุปสมบทในพรพุทธศาสนา เพราะการเข้ามาอยู่ในเพศของบรรพชิต หรือเพศนักบวชนั้น เป็นเพศที่เหมาะสม ในการที่จะประพฤติบัติธรรม ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า การประพฤติพรหมจรรย์นี้ ก็เพื่อทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพาน คือการดับความทุกข์ ดับกิเลส ความโลภความโกรธความหลง ให้สิ้นไปจากจิตใจของแต่ละบุคคล เมื่อเราทั้งหลาย ได้เข้ามาอยู่ในสถานที่สงบสงัด ไกลจากรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ก็เพื่อว่าเราทั้งหลาย จะฝึกหัดบำเพ็ญสมาธิบารมี ให้เกิดขึ้นภายในจิตใจของเรา เมื่อมีอารมณ์ ความรู้สึกนึกคิดต่างๆ มีน้อยลง การจะกำหนดสติ ให้ต่อเนื่อง อยู่กับลมหายใจเข้าออก หรือกำหนดสติอยู่กับคำบริกรรมภาวนาว่าพุทโธพุทโธพุทโธ อยู่ภายในจิตใจของเรานั้น ก็สามารถที่จะกระทำได้ง่ายขึ้น เพราะเมื่อภายในจิตใจของเรา มีอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดต่างๆน้อยลง การมีสติ ที่จะเห็นจิตเห็นอารมณ์ก็ชัดขึ้น สติเป็นสิ่งที่สำคัญ สตินั้นจึงเป็นทางสายเอก ถ้าขาดสติ ใจเราก็มักจะหลงเพลิดเพลินไปกับอารมณ์ ในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส อันมีความพอใจความไม่พอใจ แต่เมื่อเรามีสติ อยู่กับใจของเรา เราจะเห็นอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดทุกสิ่งทุกอย่าง อันมีความโลภความโกรธ ความพอใจความไม่พอใจ ในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส หรือความยินดีในกามทั้งหลาย ทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นที่ใจของเราหมด เพียงแต่เรามีสติ เฝ้าดูใจ หรือเฝ้าดูอารมณ์ซึ่งเกิดขึ้นภายในจิตใจของเรา เราก็จะเห็นความทุกข์เห็นกิเลส และมีอุบายปัญญาในการที่จะหาทางที่จะละความทุกข์หรือดับความทุกข์ การที่จะมีสติคือความระลึกได้อยู่ที่ใจของเราอยู่เสมอ เราทั้งหลายต้องมีความอดทน มีความเพียร ในการที่จะบำเพ็ญสมาธิบารมี พระเรามีโอกาสมีเวลาว่าง จากภาระหน้าที่การงานต่างๆภายนอก ไม่เหมือนฆราวาสญาติโยมทั้งหลาย ซึ่งมีกิจการต่างๆ เป็นเรื่องก่อให้เกิดความกังวลภายในจิตใจ แต่เราทั้งหลายสละหน้าที่การงานทั้งหลายออกไป สละการแสวงหาทรัพย์ภายนอก มาแสวงหาอริยทรัพย์ภายใน มาแสวงหาธรรม มาประพฤติบัติเพื่อให้ใจเป็นธรรม กิเลสก็อยู่ที่ใจ จะดับกิเลสก็ดับที่ใจ กิเลสคือความโลภ ความโกรธ ความยินดีในกามทั้งหลาย เมื่อเราสำรวมใจมีสติมีปัญญา อยู่ที่ใจของเรา พยายามควบคุมจิตใจของเรานั้น ไม่ให้เกิดความพอใจ หรือความไม่พอใจ ในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ถึงแม้ว่าอารมณ์ทั้งหลายจะเป็นเพียงอาการของจิตก็ตาม เป็นธรรมชาติที่เกิดขึ้นที่ใจก็ตาม เมื่อตาเห็นรูป หูได้ยินเสียง จมูกดมกลิ่น ลิ้นสัมผัสรส กายสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็ง จะเกิดความรู้สึกคือความพอใจ ความไม่พอใจหรือความเฉยๆ เป็นธรรมชาติเส้นนี้ซึ่งเกิดขึ้นที่ใจ แต่บุคคลทั้งหลาย ถ้าไม่มีสติไม่มีสมาธิ ใจนั้นจะหลงไปกับอารมณ์ความพอใจความไม่พอใจหรือความเฉย ใจกับอารมณ์นั้นจะเป็นอันหนึ่งเดียวกัน แยกจากกันไม่ออก แต่เมื่อเราทั้งหลายพากันบำเพ็ญสมาธิบารมี ทำให้มากเจริญให้มาก เมื่อสติสมาธิเกิดขึ้น ตาเห็นรูปหูได้ยินเสียง เกิดความพอใจเกิดความไม่พอใจเกิดขึ้นก็ตาม สติคือความลึกได้ก็จะเกิดขึ้น จะเห็นอารมณ์เกิดขึ้น แล้วเราจะมีอุบายปัญญาในการที่จะพิจารณา เห็นความไม่เที่ยง ของอารมณ์ความพอใจ เห็นความไม่เที่ยง ของอารมณ์ความไม่พอใจ สติปัญญาซึ่งพิจารณาเห็นความไม่เที่ยง ของความพอใจและความไม่พอใจในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ใจก็จะค่อยๆปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในอารมณ์ ทำให้ใจนั้นว่างจากอารมณ์มีสติตั้งมั่นอยู่ในปัจจุบัน อยู่เสมอๆ แต่ถ้าเราไม่มีสติไม่มีสมาธิไม่มีปัญญาแล้ว เราก็ไม่สามารถที่จะรู้เท่าทันอารมณ์ รู้เท่าทันกิเลสได้ เพราะฉะนั้นการกระทำความเพียร ในยบทนั่งสมาธิเดินจงกรม จึงเป็นหลัก ของพระเรา เป็นหน้าที่การงาน ของพระเราโดยตรง การงานต่างๆภายนอกนั้น เราวางภาระต่างๆแล้ว จะมีกิจของสงฆ์ส่วนรวมบ้าง ก็ไม่มากอะไร เวลาส่วนตัวนั้นเรามีเวลาว่างมาก กว่าฆราวาสญาติโยมทั้งหลาย เพราะฉะนั้นเวลาที่ว่างทั้งหมดนี้ ควรที่จะ สำรวมอยู่ในบทนั่งสมาธิหรือเดินจงกรม ทำสติทำสมาธิให้ต่อเนื่อง ทำทุกๆวัน หลวงพ่อชาท่านบอกว่าขยันก็ให้ทำความเพียร ขี้เกียจก็ฝืนกระทำให้ได้ครึ่งหนึ่งของวันขยันก็ยังดี เรียกว่าไม่คลายความเพียร มีความอดทนมีความเพียร ในการที่จะบำเพ็ญสมาธิภาวนาทุกๆวัน แม้นจิตจะไม่สงบก็ตาม แต่ถ้าเรามีความอดทนมีความเพียร กำหนดสติทำสมาธิทุกๆวัน ความไม่สงบความฟุ้งซ่านก็น้อยลงไป ความสงบก็ค่อยๆเกิดขึ้นมาภายในใจของเรา เมื่อความสงบเกิดขึ้นมา กำลังของสติก็จะมากขึ้น มีสติคือความนึกได้ อยู่ที่ใจของเรา การมีสติกำกับจิตใจเราไปตลอด ไม่ว่าจะอยู่ในบทยืนเดินนั่งหรือทำอะไรก็แล้วแต่ ในระหว่างนั้น ถ้าตาเห็นรูป เกิดความพอใจเกิดความไม่พอใจ หูได้ยินเสียงเกิดความพอใจความไม่พอใจ สติปัญญาจะรู้เท่าทันอารมณ์ และพิจารณาปล่อยวาง อารมณ์นั้นให้ออกไปจากใจได้ บางครั้งถ้ากำลังสติปัญญาไม่ทันต่ออารมณ์ ก็กำหนดสติอยู่กับกรรมฐานที่ถูกกับจริตของเรา เพื่อที่จะตัดอารมณ์ตัดความคิดออกไปจากใจของเรา ทำสติทำสมาธิให้เกิดขึ้น เมื่อพลังหรือกำลังของใจเกิดขึ้น พลังของจิตเข้มแข็งขึ้น เราจะมีสติ มีปัญญาที่จะดูแลรักษาจิตใจของเรา ไม่ว่าอารมณ์ความโลภเกิดขึ้น เราก็จะพิจารณาละออกไปได้ ซึ่งในเพศของสมณะของเรา การแสวงหาทรัพย์ภายนอกนั้นก็ตัดออกไปได้เลย ในชีวิตของสมณะเราก็อาศัยเพียงปัจจัยสี่ของชาวบ้านเท่านั้น จะเกิดความพอใจ ในจีวรบิณฑบาตเสนาสนะยารักษาโรคก็ตาม การที่จะแก้กิเลสตัณหาในความโลภในบริขารแปดปัจจัยทั้งสี่ เราก็พิจารณาเห็นเป็นธาตุตามธรรมชาติ แยกแยะพิจารณาจีวรเครื่องนุ่งห่มอาศัย ให้เห็นเป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ อาหารการขบฉันก็เช่นเดียวกัน ก็พิจารณาไม่ให้เกิดตัณหาความอยาก พิจารณาแยกแยะให้เห็นเป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ กรรมฐานบทหนึ่งในการพิจารณาอาหารก็เรียกว่า พิจารณาอาหารเลปฏิกูลสัญญา คือพิจารณาเห็นเป็นปฏิกูลเป็นของไม่สะอาด เป็นในเพียงธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ พิจารณาเสนาสนะให้เห็นเป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ หรือเภสัชยารักษาโรคก็เช่นเดียวกัน และย้อนกลับมาพิจารณาคนผู้อาศัยปัจจัยทั้งสี่ ให้เห็นเป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ การพิจารณาปัจจัยทั้งสี่จีวรบิณฑบาตเสนาสนะยารักษาโรค หรือการพิจารณาร่างกายที่เรียกว่าพิจารณากายในกายนี้ ก็เพื่อที่ว่าจะตัดใจไม่ให้เกิดความโลภความทะเยอทะยานอยากในวัตถุธาตุทั้งหลาย ด้วยกำลังแห่งศีล ด้วยกำลังแห่งสมาธิด้วยกำลังแห่งสติปัญญา ที่พิจารณา อารมณ์อยู่เสมอ ใจของเรานั้นก็จะค่อยๆวางความยึดมั่นถือมั่น ในอารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงไปจากใจของเรา มีสติมีสมาธิมีปัญญา มีความมักน้อยสันโดษ ในการประพฤติพรหมจรรย์ ก็มีความยินดีพอใจในเพศของเรา มีความพอใจในการประพฤติบัติ เพื่อต้องการที่จะรู้ธรรมเห็นธรรม ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อารมณ์ของกิเลสซึ่งเห็นได้ง่ายก็คือความโลภนี่แหละ หรืออารมณ์แห่งความโกรธความไม่พอใจ จะเกิดขึ้นมาภายในจิตใจของเรากี่ครั้งก็แล้วแต่ ถ้าเรามีสติเฝ้าดูจิตใจของเราเราก็จะเห็นอารมณ์ ความรู้สึกนึกคิดทุกสิ่งทุกอย่างซึ่งเกิดขึ้นที่ใจ เมื่อเรามาอยู่ในสถานที่สงบสงัด ไกลจากรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ถ้าเราสำรวมใจของเรา พูดแต่น้อย พูดแต่พอดี พูดแต่สิ่งที่จำเป็น พูดด้วยความมีสติ การกระทบกระทั่งอารมณ์นั้นก็มีได้น้อย เพราะเมื่อไม่พูดมากเรื่องหรือปัญหาต่างๆก็มีน้อย การที่จะมีสติ เฝ้าดูแลรักษาจิตใจของเรา ก็เป็นไปได้ง่ายขึ้น เพราะเมื่อมีอารมณ์น้อย ถ้าไม่มีอารมณ์ความโกรธความไม่พอใจ กรรมฐานที่จะแก้ อารมณ์ความโกรธความอาฆาตพยาบาท ก็คือการเจริญเมตตาภาวนา เจริญเมตตา แผ่เมตตาไป ต่อมนุษย์และสรรพสัตว์ทั้งหลาย พิจารณาถึงความจริงของชีวิตว่าไม่ว่าชีวิตของมนุษย์และสรรพสัตว์ทั้งหลาย ก็เป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น มีความเกิดขึ้นมาแล้วก็มีความแตกสลายเป็นธรรมดา สัตว์ทั้งหลายก็มีความรักความสุขเกลียดความทุกข์ด้วยกันทั้งนั้น การพิจารณาเช่นนี้ ก็เพื่อที่จะ ให้ใจของเรานั้น คลายจากอารมณ์ความโกรธความไม่พอใจถึงแม้ว่า ในขณะที่เราเจริญเมตตาก็ตาม ในขณะนั้นไม่มีอารมณ์ความโกรธความไม่พอใจก็ตาม แต่เราฝึกใจให้อ่อนฝึกใจให้ว่าง่าย ฝึกใจให้ควรแก่การงาน ในการที่จะละ ความโกรธความไม่พอใจ เมื่อกระทบอารมณ์ ตาเห็นรูปหูได้ยินเสียง ถ้าเกิดความไม่พอใจเกิดขึ้น สติปัญญาก็จะพิจารณาละความโกรธความอาฆาตพยาบาท ได้ง่าย เพราะเราฝึกซ้อม เจริญเมตตาอยู่เสมอในทุกๆวัน ทำให้ใจของเรานั้นมีความสงบเยือกเย็น มีสติมีสมาธิ เมื่อมีกิเลสมีอารมณ์เกิดขึ้นสติปัญญาก็พิจารณาละได้ง่าย ทำใจให้ว่างจากอารมณ์ ไม่ว่าจะพิจารณา อารมณ์ คือความพอใจความไม่พอใจในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสก็ตาม ถ้าเรามีสติมีสมาธิสติปัญญาก็จะพิจารณาเห็นความไม่เที่ยง และปล่อยวางได้ง่าย หรือแม้แต่อารมณ์ความกำหนัดยินดีในกามทั้งหลายก็ตาม ซึ่งเมื่อเรา ประพฤติพรหมจรรย์ บำเพ็ญศีล เพื่อที่ต้องการที่จะละกิเลสหรือทำลายกิเลส ละความโลภละความโกรธละความยินดีในกามทั้งหลาย แต่เมื่ออารมณ์นั้นยังมีอยู่ภายในใจของเรา เมื่อเรามีสติมีสมาธิใจเราว่างจากอารมณ์ เราก็ต้องฝึกซ้อมในการพิจารณา ในการที่จะแก้กิเลสคือความยินดีในกามทั้งหลาย การฝึกซ้อมในการพิจารณา เป็นเครื่องแก้กิเลสนั้น ครูบาอาจารย์ทั้งหลายท่านก็ให้พิจารณาร่างกายของเรานี่แหละ พิจารณาร่างกายของเรานั้น ให้เห็น เป็นปฏิกูล ให้เห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตนของกายนี้ จะพิจารณามรณานุสติ หรือพิจารณาการสามสอง หรือจะพิจารณาสุภาพกรรมฐานหรือจะพิจารณาธาตุกรรมฐาน ก็พิจารณาเห็นความไม่เที่ยงความเสื่อมความไม่ใช่ตัวตนนี้ ในเบื้องต้นนั้น ถ้าบางคนไม่มีนิมิตอสุภกรรมฐาน ก็อาจจะพิจารณาเห็นได้ยากก็ตาม เมื่อเราบำเพ็ญสติ ให้ต่อเนื่องด้วยการทำสมาธิภาวนา จนใจเราสงบเป็นสมาธิ มีสมาธิพอเป็นบาทฐานแห่งสติปัญญาได้แล้ว เราก็ฝึกซ้อมในการพิจารณาร่างกายนี้ การพิจารณาร่างกายอย่างหยาบ ก็คือการพิจารณามรณานุสติหรือเรียกว่าพิจารณาความตาย หรือพิจารณาอาการสามสิบสอง แยกแยะพิจารณาผล ผมขนเล็บฟันหนังกระดูก หรือส่วนใดส่วนหนึ่งในร่างกายของเราเนี่ย พิจารณาให้เห็น ความเป็นปฏิกูล ความไม่สะอาด ความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตน ถ้ากำลังแห่งศีลสมาธิปัญญาละเอียดขึ้น เราก็อาจจะพิจารณาอสุภกรรมฐาน ถ้าบางคนสามารถที่จะกำหนดให้เกิดขึ้นที่ใจได้ จะกำหนดร่างกายเรานั้นให้เห็นเป็นอสุภกรรมฐานก็ตาม หรือจะกำหนดร่างกายบุคคลอื่นให้เห็นเป็นอสุภกรรมฐานก็ตาม ถ้ากำหนดขึ้นมาได้ก็พิจารณาให้เห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตน หรือบางคนถนัดในการที่จะพิจารณาธาตุกรรมฐาน คือกำหนดแยกแยะร่างกายนี้ ให้เห็นเป็นกองธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ เป็นคนละส่วนกัน แยกออกไป ก็จะไม่มีความหมายแห่งความเป็นตัวตน ไม่เป็นสัตว์ไม่เป็นบุคคลตัวตนเราเขา สติปัญญาซึ่งพิจารณาโดยแยบคาย ตั้งแต่อย่างหยาบอย่างกลางอย่างละเอียด การพิจารณากายในกายนี้ ก็จะทำให้ใจเห็นว่าร่างกายนี้ไม่ใช่จิตนี้ จิตนี้ไม่ใช่ร่างกายนี้ ถ้าเราไม่มีสมาธิเป็นบาทฐานแห่งสติปัญญาแล้ว ก็ไม่สามารถที่จะพิจารณาร่างกายนี้ให้เห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตนได้ เราต้องประเมินกำลังใจของเราให้ได้ ว่ากำลังใจของเรานั้น หรือกำลังของสมาธินั้น พร้อมแห่งการใช้สติปัญญาพิจารณาร่างกายหรือไม่ ถ้ายังไม่พร้อมก็พยายามมีความอดทนมีความเพียรในการที่จะนั่งสมาธิเดินจงกรม <coughs> ทำให้มากเจริญให้มากในทุกๆวันไม่ท้อถอย ทำสติทำสมาธิภาวนาให้ต่อเนื่องสำรวมใจของเราไม่สนใจในกิริยาอิริยาบถของบุคคลอื่น ไม่สนใจในกิเลสของบุคคลอื่น สนใจในกิเลสในใจของเรา อย่าให้มีความโลภเกิดขึ้น อย่าให้มีความโกรธเกิดขึ้น อย่าให้มีความยินดีในกามทั้งหลายเกิดขึ้น ถ้ามีกิเลสเกิดขึ้น เราต้องรู้จักว่าเรามีเป้าหมาย มีความตั้งใจในการที่จะหาทางทำลายกิเลสให้สิ้นไปจากจิตใจของเรา ถ้าเราตั้งสติคือความระลึกได้ขึ้นมาอยู่เสมออยู่ที่ใจของเรา ถ้าเราตั้งใจที่จะกวาดล้างความโลภออกจากใจของเรา มันก็จะไม่ยากอะไร เพราะเรามีสติ มีปัญญา มีความตั้งใจจริง ในการที่จะละความโลภให้น้อยลงไป หรือทำให้หมดไปจากใจของเราก็ได้ ถ้าเรามีความตั้งใจจริงในการที่จะละความโกรธความไม่พอใจ ออกไปจากใจของเรา ถ้าเราขาดสติ เราก็จะเผลอโกรธ เผลอมีความไม่พอใจ เผลอมีความอาฆาตพยาบาท แต่ถ้าเราบำเพ็ญสมาธิให้ต่อเนื่องมีสติคือความลึกได้ขึ้นมา จะรู้ใจเราก็จะรู้เท่าทันอารมณ์ มีสติ มีปัญญาที่จะพิจารณาละความโกรธ ละความไม่พอใจไปจากจิตใจของเรา เพราะฉะนั้นอย่าให้ใจของเรานี้ตกเป็นทาสของอารมณ์ ตกเป็นทาสของกิเลส อย่าให้ความโกรธครอบงำใจของเรา ทำให้เราพูดไม่ดี และกระทำในสิ่งที่ไม่ดี ทำให้ใจตกเป็นทาสของอารมณ์ ตกเป็นทาสของกิเลส คนเราทั้งหลาย ถ้าขาดสติขาดปัญญา กิเลส ความโลภก็ครอบงำใจ ความโกรธก็ครอบงำใจ ความยินดีในกามทั้งหลายก็ครอบงำใจ ทำให้ใจคิดพูดหรือกระทำไปตามกิเลส การที่เรามาฝึกหัด อบรมจิตใจของเราอยู่ในสถานที่สงบสงัด สำรวมใจของเรานั้น ให้อยู่ในขอบเขตของธรรมวินัย สำรวมใจของเรานั้นไม่ยินดียินร้ายในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส มีสติเฝ้าดูจิตใจของเราอยู่เสมอ มีความโลภเกิดขึ้นก็หาทางละออกไป มีความโกรธเกิดขึ้นก็หาอุบายละออกไป มีความยินดีในกามทั้งหลาย ก็หาอุบายละออกไป ความโลภเกิดขึ้นเราก็ต้องรู้จักเสียสละออกไป มีความโกรธเกิดขึ้นเราก็รู้จักเจริญเมตตาให้ไปถึงกันและกัน มีความยินดีในกามทั้งหลายเกิดขึ้น เราก็ใช้การพิจารณา อาการสามสองอสุภกรรมฐานหรือธาตุกรรมฐานเป็นเครื่องแก้ ความยินดีในกามทั้งหลาย ทำใจของเรานั้นให้เป็นกลางเป็นอุเบกขาอยู่เสมอ การฝึกหัด อบรมจิตใจของเรา ด้วยการบำเพ็ญศีล ด้วยการบำเพ็ญสมาธิด้วยการบำเพ็ญปัญญา ในทุกๆวัน จะเป็นเหตุเป็นปัจจัย ที่จะก่อให้เกิดสติปัญญา ที่จะรู้เท่าทันอารมณ์รู้เท่าทันกิเลส และมีอุบายปัญญาในการที่จะ พิจารณาละความโลภละความโกรธ ละความหลงให้สิ้นไปจากจิตใจของเราได้ เพราะฉะนั้นให้พวกเราทุกคนพึงพยายาม หาอุบายหาอุบายให้เกิดศรัทธา ในการประพฤติบัติ ในการบำเพ็ญเพียร อย่าปล่อยวันเวลาให้ล่วงเลยไปโดยเปล่าประโยชน์ในแต่ละวันแต่ละคืน พึงพยายามตั้งสติให้อยู่ในปัจจุบัน อดีตก็ผ่านพ้นไปแล้ว อนาคตก็ยังไม่มาถึง ให้มีสติตั้งอยู่ในปัจจุบัน เพราะกิเลสทั้งหลาย ไม่ได้เกิดขึ้นที่อดีต ไม่ได้เกิดขึ้น ในอนาคตในภายภาคหน้า กิเลสทั้งหลายเกิดขึ้นในปัจจุบันจิต เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้แหละ เพียงแต่เรามีสติเฝ้าดูใจของเรา ไม่ให้คลาด จากสติปัญญา ซึ่งเฝ้าดูแลรักษาจิตใจของเราแล้ว เราจะเห็นอารมณ์ความโลภความโกรธ ความหลงทุกสิ่งทุกอย่างซึ่งเกิดขึ้นที่ใจของเรา และด้วยกำลังของศีลสมาธิปัญญา เราจะมีอุบายปัญญาในการที่จะดับความโลภดับความโกรธ ดับความทุกข์ให้สิ้นไปจากใจของเรา ใจเรานั้นจึงจะมีความสงบเยือกเย็น เพราะฉะนั้นให้พวกเราทั้งหลายพึงพยายามมีความอดทนมีความเพียรเป็นเครื่องแผดเผากิเลสอยู่เสมอ ไม่ท้อถอยในการประพฤติบัติ เผลอสติเราก็ตั้งสติขึ้นมาใหม่ พยายามที่จะนั่งสมาธิเดินจงกรมทุกๆวัน ในวันนี้ก็ให้ความคิดเห็นแก่พวกเราพอสมควร ก็ขอยุติแต่เพียงเท่านี้
หันธรรมยังวัตกถาสาธุกรังตถามาเส สาธุ สาธุ สาธุอนุโมทามิ